สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เองตลาดหุ้นนะคะ วอลุ่มก็หนาแน่นพอสมควรนะคะ
ครับเลื่อนใช้ได้ฮะ
ค่ะ เกือบ สามหมื่น ล้าน
ครับ
แต่ตลาดก็ไซด์เวย์อยู่นะคะ กรอบแกว่งแคบๆกันอยู่นะคะตอนนี้
ครับก็ตลาดทุกทั้งโลกตอนนี้รอข่าว รอข่าวนะครับรอข่าวของคืนนี้ใช่ไหมครับตีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ ใครใครที่เล่นหุ้นตามรอข่าวนะฮะก็ ถ้าคิดว่า มี คิว อี แล้วหุ้นจะขึ้นก็ซื้อ
ค่ะ
นะครับ ถ้าคิดว่ามีแล้วนะฮะ Sell on fact ก็ขาย
ค่ะ
นะครับ แต่เราไม่เล่นเราไม่สนใจข่าวนะฮะคือทางเราเนี่ยเราไม่สนใจข่าวเลยนะครับ
ค่ะ
เราเล่นหุ้นตามแนวโน้มนะครับ
ค่ะ
เรามองตามแนวโน้มก็คือหุ้นยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาจะเป็นไงเราไม่สนใจนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราจะเล่นหุ้นเราก็ดูหุ้นนะครับที่ที่ มี performance ดีนะฮะอย่างวันนี้ก็คือ
ค่ะ
Berry Yuger นะครับ
ค่ะ บีเจซีค่ะค่ะ
ผ่านสี่สิบเจ็ดผ่านสี่สิบเจ็ดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ตรงนี้ทำ new high แล้วนะครับปิดทำ new high แล้วนะฮะ
บีเจ ซี เหรอฮะ
บี เจ ซี ครับ
ตอนนี้ ห้าสิบบาทเหรอฮะ
ห้าสิบมันเป็นมันเป็นระหว่างวัน
ค่ะ ค่ะพี่
แต่ close price เนี่ยตอนนี้ทำทำทำ high แล้วนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
นั้นถ้าถ้าผ่านตรงที่ม่อนพูดถึงห้าสิบเนี่ยในทางเทคนิคมันก็บอกว่ามันก็จะขึ้นในโมเมนตัมของสี่สิบหกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นไปก็ประมาณสักห้าสิบสี่บาทนะฮะ
อืมอืม
ทางเทคนิคบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ควรจะไปนะฮะ
ควรจะไป
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราได้เพิ่มหุ้น สองสามตัวเข้าไปอยู่ในใน คิว ไอ คิว พี ของเราก็คือ Big C กับ Makro นะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งหุ้นพวกนี้เราจะพูดในวันสัมมนาวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับ
ค่ะ
เราแจ้งให้ลูกค้าเราทราบก่อนว่าเราได้เพิ่มหุ้นพื้นฐานพวกนี้ เข้าไปนะเข้าไปอยู่ในใน
ค่ะ
ใน คิว ไอ คิว พี นะครับ
อืม
ในวันในวันที่ยี่สิบสองกันยายนเนี่ยตอนนี้จองมาเกือบเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะพูดถึงเรื่องของพื้นฐานของหุ้นนะครับ
ค่ะ
ประมาณสักห้าสิบตัวนะฮะพร้อมด้วย
ค่ะ
พร้อมด้วย ข้อมูลทางการเงินนะ part นี้ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ งบการเงิน นะครับไปถึงว่าสอนหนังสือนะฮะเรื่องการวิเคราะห์งบการเงิน
ค่ะ
แล้วเมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วว่าหุ้นมันดีเราก็จะเอาเทคนิคเข้าไปซื้อหุ้นนะฮะระยะสั้นกลางยาวเราใช้ยังไงนะครับก็เป็นวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองกันยายนนี้นะฮะที่ ที โอ ที นะครับ
ค่ะ
ก็แจ้งให้ลูกค้าทราบด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับก็จะมีหุ้นประมาณสักสี่สิบ สี่สิบตัวนะฮะ แล้วก็ขณะนี้ถ้าหุ้นกลุ่มพลังงานกับปิโตรเคมีเนี่ยเรา downgrade นะฮะ เรา downgrade สองกลุ่มนี้นะฮะ
ค่ะ ปิโตรกับพลังงานนะคะ
อ่าก็คือว่าถ้าใครจะเล่นก็คือย่อข้างล่างลงมาซื้อขึ้นไปข้างบนก็ ก็ก็ขายเราไม่ได้มองว่ามันจะวิ่งไกลนะฮะ
อืม
เราเรียกว่าลดน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มนี้นะครับ อาจจะตรงอาจจะไม่เหมือนกับกับโบรกอื่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเราเรา ถ้าเรามีเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ที่เราแนะนำอยู่ว่าลงทุนเนี่ยเงินของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในกลุ่มของ นะครับกลุ่มของพาณิชย์ ค้าปลีกค้าส่งเนี่ยนะครับอยู่ในอสังหาริมทรัพย์นะครับอยู่ในสื่อสารนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าแบงก์ก็ยังอยู่ใน ที แคป นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือไว้นะครับในในในการขึ้นของหุ้นแบบนี้ถ้ามันจะลงอ่ะมันจะมีเรื่องเดียวนะฮะคือเป็นเรื่องที่เกิดจากปัจจัยในประเทศที่ช็อกผมสรุปว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยทำให้หุ้นลงไม่ได้ ดูมาถึงตอนนี้นะครับ
ค่ะแล้ว ค่ะ แต่เทคนิค
ตลาดผมพูดถึงตลาดเนี่ยตลาดจะไม่ยอมลงนะฮะแต่ถ้าลงต้องเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
ค่ะ เทคนิคของพี่นิพนธ์ อ่าเทคนิคของพี่นิพนธ์คือตอนนี้ไม่
ครับ
ไม่ลงใช่ไหมคะ
เทคนิคของผมถ้าจะลงต้องเป็นเรื่องที่นอกเหนือการคาดหมาย
อ๋อ
นะครับ ซึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ
ถ้าผมยกตัวอย่างก็คือว่าในสถานการณ์ของหุ้นแบบนี้เราเคยเจอมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วหุ้นก็ขึ้นไปโดยที่มันก็ไม่ยอมลงจนวันหนึ่งก็มีคนบอกว่าใช้มาตรการ
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระโดดตุ้มลงไปเลยนะฮะสองร้อยจุดนะฮะอันนี้เกิดปีสี่เก้านะครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งก็คือหุ้นขึ้นมาก็ทั้งถึงวันที่สิบสี่ตุลาทุกคนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วหุ้นก็ลงไปสองวันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดนะฮะแล้วทุกคนก็ยังงงถึงวันนี้ว่าหุ้นลงเพราะเรื่องอะไร
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าถ้าย้อนกลับไปก็อยู่ประมาณสักปีปีห้าสองนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ เหตุการณ์แบบนี้เท่านั้นที่จะทำให้หุ้นลงนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องปัจจัยที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยถามว่าทำไมผมคิดแบบนี้เพราะว่าในผมไม่ได้หมายถึงว่าหุ้นจะไม่ลงนะครับมันลงได้เราถึงเราถึงบอกว่าให้ถือเงินสด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันที่มันลงแบบลักษณะแบบนี้เรามีเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปซื้อข้างล่าง มันทุกคนมันจะขายไม่ทันนึกออกไหมครับเพราะมันไม่ให้โอกาสเราขายเลยเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดมันเกิดขึ้นบางที
ค่ะ อืม
สองสาม ปีมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งขณะนี้ทุกคนก็ต้องยอมรับว่าหุ้นมันอยู่ที่สูงถูกไหมครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหุ้นที่ผมพูดถึงว่าให้ถืออยู่เนี่ยแล้วเล่นอยู่เนี่ยมันอยู่ในที่สูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นเวลามันลงเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันก็จะลงนะฮะแล้วลงลงค่อนข้างที่จะแรงถ้าเรามีเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือเนี่ยเราก็เข้าไปซื้อเบ็ดกับมันเลยนะฮะ
ค่ะ
จะช่วยตอนนี้ผมว่าในพอร์ตเนี่ยลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องต้องถือถือเงินครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ควบคุมตัวเองนะครับ
ค่ะอ๋อ
ส่วนส่วนในเรื่องของที่เขาคาดการณ์กันนะครับก็เป็นวิธีการเล่นหุ้นเก็งกำไรตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าที่อเมริกาเนี่ยในทฤษฎีของการบริหารจัดการประเทศในนโยบายการเงินมันไม่มี คิว อี นะฮะ
ค่ะ
แต่อาจจะมีนโยบายมีมาตรการอะไรออกมานะครับ ก็แล้วแต่จะคิดกันนะฮะออกมาแล้วตลาดอาจจะแปลบอกว่า
ค่ะ
sell on fact อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับ นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของฟิวเจอร์ล่ะคะ
ส่วนฟิวเจอร์ก็เมื่อเราเล่นตามแนวโน้มเนี่ยเราก็เป็นย่อ long นะฮะ stop loss แปดห้าสี่จุดเก้านะฮะ
ย่อ long stop loss ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ แปดห้าสี่จุดเก้า
แปดห้าสี่จุดเก้านะคะ
ใช่เป็นย่อ long ไม่ใช่ short ฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ short นะฮะ
อืม
short จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือคือ short จะเกิดขึ้นตรง แปดห้าสี่จุดเก้า นะฮะแล้วก็ไปเจอแนวรับที่ แปดแปดห้าสอง นะครับครั้งครั้งแรกนะครับแสดงว่า
ค่ะ
short ไปก็เพื่อที่จะไป close ที่ แปดห้าหนึ่งจุดสอง นะครับแล้วถ้าหลุด แปดห้าหนึ่งจุดสอง ก็จะไปที่ แปดสี่ศูนย์ นะฮะ แปดสี่ศูนย์จุด จุดจุดสี่อีกครั้งหนึ่งเป็นแนวรับนะครับไอ้ตรงนั้นก็เป็นเป็น short ลงไปเพื่อไปไปปิด close ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าหลุดเนี่ยแปดสองสี่ถ้าเห็น แปดสองสี่จุดเก้า นะถึงจะเป็นแนวโน้มลงนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเป็น step นะฮะ step future จะเป็นแบบที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็คือยังเป็นย่อ long แต่ถามว่า long สุดตัวได้ไหมไป long กับใครฮะเขาเล่นกันวันนี้ทั้งวันก็มีไม่กี่สัญญาเองนะครับ
อืม ค่ะ
มี เจ็ดพัน สัญญาเอง volume น้อยมากนะฮะก็ต้องเล่นน้อยๆนะครับ
ค่ะ
นะครับเป็นย่อ
อืม
long ครับ
ย่อลองอยู่นะในกรอบ
เป็นย่อ long นะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าถึงเวลา stop loss ก็ต้อง stop loss นะฮะ
ค่ะ
future ตอนนี้เล่นยากเพราะว่าในธรรมชาติของ future นะครับต้องมีคนเล่นมากๆคือต้องมี volume มากนะครับแล้วเดือนหน้าที่ที่ทราบจะมีเพิ่มมาอีกตัวด้วยใช่ไหมครับ
อืม
เดือนหน้าหรืออีกเดือนนะครับที่ก็จะมีตัวตัวที่ปิดในเดือนไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
ในเดือนนั้นเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งซึ่งอาจจะทำให้ volume ไม่ทราบว่าจะไปอยู่ที่ตัว Z หรือที่อยู่ที่ตัว J ตัว X อะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเป็นอันไหนนะฮะ
อืมค่ะ
หรือจะเป็นอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
ก็ต้องรอดูว่าในช่วงเดือนกันยาใช่ไหมคะสิ้นเดือนกันยา
ใช่ผมไม่ทราบว่าเขากันยาหรือตุลานะ
ตุลา
นะครับต้องถามทางพวกนักวิเคราะห์นะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับก็ก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนทองคำก็เป็นประจำมารยาทเลยคือรอ
ค่ะ
รอรอรอถ้ามีก็อาจจะวิ่งต่อไปนะฮะในทางของทิศทางของอทองคำเนี่ยนะครับดูจากดูจากเงินดอลลาร์นะครับเงินดอลลาร์ก็อยู่ในในฐานะที่อ่อนอ่อนอ่อนค่าค่อนข้างที่จะมากนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับทองคำที่ยังยืนอยู่นะครับ
อืม
แต่โดยโดยมารยาทของตลาดขนาดนี้ทุกคนก็คือทุกคนก็คืออ่ายังยังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับกับข่าวที่เฟดจะประกาศนะครับถ้าประกาศออกมาว่ามีเนี่ยทองคำก็จะวิ่งวิ่งขึ้นไปแรงๆเลยนะฮะไปที่
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ
อืม
ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์นะครับวันนี้เมื่อวานเขี่ยโลนะครับเจ็ดสิบเก้าแล้วเนี่ยนะครับก็ลงไปไปได้ประมาณเจ็ดสิบแปดนะครับยังลงต่อได้อีกนะครับอันนี้มันจะทำให้ทองคำมันยังยืนอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนถ้ามันจะขึ้นน่ะก็คือขึ้นชูดขึ้นไปนะครับถ้ามีข่าวดีนะฮะ
อืม ค่ะ
ในในความหมายของคนที่เก็งข่าวนะครับ
ค่ะอ่ะได้ค่ะก็ในเรื่องราวของข่าวที่ตามกันก็ก็ว่ากันไปนะคะ
นะครับ ครับ สรุปว่าเรายังดูว่าเรายังดูว่าเออคือคือคนเล่นข่าวเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผิดอะไรนะครับก็คือว่าเขาเล่นเพื่อการเก็งกำไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราสไตล์เรื่องของการลงทุนนะฮะแต่บางอย่างเราก็เก็งกำไรอย่างอย่างเล่นฟิวเจอร์ใช่ไหมครับแต่เราก็เก็งกำไรอยู่ในพื้นฐานของของในเรื่องของข้อมูลเราสังเกตตลาดหุ้นเรามานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าพยายามที่จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของคือเปลี่ยนพฤติกรรมเป็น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 เรื่องของการลงทุนมากกว่าการเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าสภาพแบบนี้มันผมว่ามันเกิดที่สถานีนี้แหละนะฮะที่เราพูดถึงนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่ชอบทำให้ตลาดผิดจากความเป็นจริงถูกไหมครับแล้วเราก็พูดกันมาจนกระทั่งทุกคนตอนนี้เริ่มจะไม่ชอบตลาดแบบนี้เพราะมันไม่สวิง
ค่ะ
นะครับมันดูยากนะฮะแต่จริงๆมันเป็นตลาดของการลงทุนนะฮะดูดีๆนะครับว่าตลาดมันได้เปลี่ยนไปมาประมาณสักสองเดือนละนะฮะประมาณสักสองเดือนเนี่ยมันเริ่มดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นวิวาทะที่เกิดขึ้นในรายการม่อนนี่แหละนะฮะ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ก็ทำให้ตลาดดีขึ้นนะครับ แล้วลงทุนจะดีนะฮะ
ค่ะค่ะ อ่ะ
ส่วนนักเก็งกำไรก็ก็ไปเล่นหุ้นตัวเล็กๆไง
ค่ะ ก็เล่นเถอะเหงาเหงา
ถูกไหมครับ ก็เล่นหุ้นตัวเล็กก็เล่นไปสิมันก็ไม่เหงา
ค่ะ มันเหงาอะมารอเล่นตัวใหญ่ไม่ขึ้นสักที
ใช่แต่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะมันแอบขึ้นนะแต่เราต้องมาฝั่งสมมติว่าอ่าถ้าเราไปดูนะครับในช่วงหนึ่งเดือนผ่านมาเราจะเห็นว่าอ่า ซี พี เอ็น ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
เราจะเห็นว่านะครับ แอล พี เอ็น ขึ้นมาเท่าไหร่ ศุภาลัยขึ้นมาเท่าไหร่ เอ พี มีมีพัฒนาการของราคาขึ้นมาเท่าไหร่เราเข้าไปดูนะเราจะเห็นนะครับเบอร์รี่ยุคเกอร์มีพัฒนาการขึ้นมาเท่าไหร่เราจะเห็นนะฮะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเราอยู่ในในหุ้นตัวใหญ่อย่างคือผมเรียนอย่างนี้ก็คือว่าเราเล่นหุ้นน้ำมันปิโตรเคมีกันมาเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ
cap มันใหญ่ถูกไหมครับในสมัยก่อนนะเพราะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่เล่นอยู่ในหุ้นพวกนี้ซึ่งมันเป็นหุ้นเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เงินก็จะไปทิ้งกันอยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าเข้าใจว่าไอ้หุ้นกลุ่มพวกนี้มันสามารถทำให้ SET Index ไปทางไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่มันเบ่งตัวขึ้นมานะครับกลุ่มค้าปลีกค้าส่งมันเบ่งตัวขึ้นมาแล้วขณะนี้กลุ่มพลังงานเนี่ยไม่สามารถนะครับจะทำให้กราฟของ SET Index เป็นไปตามกลุ่มพลังงานได้อีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขณะนี้กราฟของ SET Index มันเป็นไปตามกลุ่มพาณิชย์นะฮะบวกด้วยกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะ
ก็ดี
อ่ะมันมาเป็นทางโลจิสติกหมดแล้วนะครับหรือหรือในบวกกับกลุ่มสื่อสารเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ก็ได้กระจายสภาพคล่องกระจาย Market Cap มั่ง
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น
กระจุกเหลือเกิน
นักลงทุนเนี่ยก็จะต้องปรับพอร์ตตามนะครับถ้าเราช้าเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็จะไปรออยู่ปตทขึ้นมาสามสี่เจ็ดแล้วก็ไม่ขายนะฮะลงมาสามสองศูนย์เราก็ไม่กล้าซื้อนะฮะถ้าเราเล่นกลุ่มนี้เราต้องเล่นติดชื่อเพราะพวกนี้ไปไปเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจของโลกนะฮะทั้งยุโรปทั้งอเมริกาถ้าหุ้นกลุ่มนี้ไม่ดีนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าถ้าตลาดโลกไม่ดีเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้มันขึ้นไม่ได้นะฮะที่สำคัญคืออเมริกาเนี่ยถึงแม้เขาจะมี
อืม
คิว อี นะเขาก็จะบล็อกน้ำมันไม่ให้ขึ้นนะครับเพราะว่าเพราะเขากลัวเงินเฟ้อนะฮะเขาจะกดน้ำมันไว้ไม่ให้ขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ จ้ะ โอเค
ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ผมพูดถึงก็คือแบบนี้นะครับ
อ่ะ ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
นะครับ
พี่ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ